ความสนุกอีกอย่างนะคะที่ก็คาดเดาไม่ออกจริงๆค่ะว่าเจ้านักฆ่าหน้าหล่อคนนี้จะเป็นตัวดีหรือว่าตัวร้ายกันแน่ ซึ่งตลอดการดำเนินเรื่องนะคะมันก็เต็มไปด้วยสวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Lemonseed ค่ะวันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า TheChilde เทพบุตร ล่านรก
여기서 서울까지 금방이야.
왜 그랬나? 난 단 한 번도 타겟을 놓쳐본 적이 없다고.
날파리가 제대로 꼬였어. 오랜만이다.
ก็เป็นหนังแอคชั่นระทึกขวัญของแดนกิมจิค่ะกับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของคิมซอนโฮที่คนไทยหลายคนนะคะรู้จักกันมาจากซีรีส์เรื่อง Start Up และก็ Hometown Cha-Cha-Cha ค่ะที่ปังสุดๆจนเรียกกันติดปากว่าหัวหน้าฮงหัวหน้าฮงกันทั่วประเทศนะคะโดยหนังเรื่องนี้ค่ะต้องมารับบทเป็นนักฆ่าหน้ายิ้มค่ะที่จะมาสาดทั้งความหล่อความโหดดิบเลือดสาดให้แฟนๆนะคะนั่งหายใจกันแบบแทบไม่ทันค่ะ หนังเรื่องนี้ค่ะกำกับโดยพัคฮุนจุงค่ะที่เคยมีผลงานอย่างเรื่อง The Witch ทั้งสองภาคนะคะสำหรับ TheChilde ค่ะก็มีความยาวหนึ่งชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ TheChilde ค่ะก็เป็นเรื่องราวของมาโก้ค่ะนักมวยที่หาเช้ากินค่ำนะคะเพื่อจะนำเงินมารักษาแม่ที่ป่วยติดเตียงค่ะในขณะเดียวกันนะคะมาโก้เนี่ยก็ได้นำเงินส่วนหนึ่งค่ะไปใช้จ้างสืบตามหาพ่อที่แท้จริงจนในที่สุดค่ะมาโก้ได้รับการติดต่อจากชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งค่ะโดยพวกเขาเนี่ยเป็นลูกน้องของพ่อมาโก้ค่ะแล้วก็จะมารับมาโก้ไปเจอพ่อที่เกาหลี เมื่อถึงเกาหลีค่ะมาโก้กลับโดนล่าจากคนแปลกหน้าหลายกลุ่มค่ะมาโก้นะคะจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดค่ะและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะก็ต้องไปดูต่อกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะหลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ ถือว่าเป็นหนังที่ทำออกมาสนุกค่ะมันโหดแล้วก็ฮาไปพร้อมๆกับการไล่ล่าที่ใส่สุดค่ะอัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่นที่ดุเดือดร้อนแรงจนเรานะคะหายใจไม่ทั่วท้องอยู่ตลอดเวลาค่ะ ตัวหนังค่ะก็เปิดซีนมาด้วยตัวละครนักฆ่ามืออาชีพอย่างคิมซอนโฮค่ะด้วยการโชว์ความโหดเลือดสาดให้ดูกันแบบจ๋าๆคาตาในรัศมีพิฆาตนะคะที่ต้องการบ่งบอกถึงความอำมหิตของตัวละครนี้ได้อย่างชัดเจนค่ะ ตัวหนังค่ะก็เต็มไปด้วยบรรยากาศของหนังแอคชั่นระทึกขวัญค่ะโดยความพิเศษของหนังเรื่องนี้นะคะก็คือการเข้ามาถ่ายในประเทศไทยค่ะอยู่หลายฉากเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นฉากสนามมวยที่รังสิตนะคะถนนเจริญกรุงค่ะสุขุมวิทยี่สิบสองนะคะโดยพยายามเซตทุกอย่างค่ะให้เป็นเหมือนประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของงานภาพนะคะที่มีความหม่นหม่น dark dark นะคะ แล้วก็ costume การ makeup ใบหน้าตอนเจ็บแบบสะบักสะบอมของตัวละครนะคะ อย่างตัวละครมาโก้อะค่ะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยชอบในการใส่ใจ detail เล็กๆนะคะ ที่เก็บหมดทุกมุมค่ะ เพื่อความสมจริงของเรื่องราว TheChilde ค่ะก็เป็นหนังที่จัดเต็มในเรื่องของฉากแอคชั่นที่โคตรบ้าพลังค่ะ โดยตลอดการดำเนินเรื่องนะคะมันร้อนระอุไปด้วยซีนการไล่ล่าค่ะ ทั้งขับรถวิ่งหนีนะคะ ทั้งสาดกระสุนใส่กันแบบกระหน่ำจัดหนักค่ะ ซึ่งส่วนตัวนะคะชอบฉากไล่ล่าในเมืองชนบทนะคะ ที่นักฆ่าหน้าหล่ออย่างคิมซอนโฮเนี่ยต้องลงทุนกระโดดตึกนะคะ วิ่งตามมาโก้ค่ะ แบบสุดกำลัง ฉากนี้นะคะมันทำให้เราเห็นถึง skill ความเป็นนักฆ่ามือโปรอะค่ะ รวมไปถึงการใส่จังหวะตลกที่สอดแทรกเข้ามาได้แบบน่ารักน่าหยิกในเวลาเดียวกันค่ะ ความสนุกอีกอย่างนะคะที่ก็คาดเดาไม่ออกจริงๆค่ะว่าเจ้านักฆ่าหน้าหล่อคนนี้จะเป็นตัวดีหรือว่าตัวร้ายกันแน่ ซึ่งตลอดการดำเนินเรื่องนะคะมันก็เต็มไปด้วยความสงสัยค่ะ ตัวหนังเนี่ยพยายามที่จะสับขาหลอกคนดูอยู่เรื่อยๆ รวมไปถึงความพีคในองก์สุดท้ายค่ะ กับฉากแอคชั่นในการดวลฝีมือ ห้าสิบรุมหนึ่งค่ะ ขอบอกเลยว่าสะใจคอแอคชั่นแน่นอนสำหรับฉากนี้ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือการพลิกล็อกของเรื่องราวทั้งหมดค่ะ จนกลายเป็นแบบจบไปแบบตลกร้ายซะงั้นค่ะ ส่วนการแสดงของคิมซอนโฮค่ะ ถือเป็นการพลิกบทบาทได้น่าประทับใจมากๆ โดยการวาง character นักฆ่ามาได้น่าสนใจค่ะ มันมีความแบบเพี้ยนๆจอมวางแผนแบบฉบับตัวร้ายคล้ายๆโจ๊กเกอร์นะคะ ยิ่งตอนยิ้มบทสนทนาที่ยียวนกวนประสาทได้ตลอดเวลาค่ะ หรือแม้แต่การเก๊กหล่อของพี่แกค่ะ ก็ถ่ายทอดออกมาได้ตลกชวนหน้าหมั่นไส้ในเวลาเดียวกัน ส่วนลีลาการออกคิวบูนะคะ ดูดีเชียวเลยค่ะ ทั้งหล่อและก็โหดเลือดสาดในเวลาเดียวกัน ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆค่ะ ส่วนคังแทจูค่ะในบทมาโก้ค่ะ ถือว่าถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะซีนดราม่าค่ะ แสดงออกมาได้ดีไม่แผ่วเลย รวมๆแล้วค่ะ TheChilde ค่ะ เป็นหนังแอคชั่นไล่ล่าที่ดุเดือด โหด ดิบ เถื่อนค่ะ คิมซอนโฮนะคะ ปล่อยของได้ดีค่ะ ทั้งโหมดแอคชั่นแล้วก็ความตลก dark ๆค่ะ ที่แทรกออกมาได้ดูดีมีเสน่ห์ ตัวหนังค่ะเดินเรื่องกระชับน่าติดตาม ช่วงไคลแม็กซ์แอคชั่นโคตรมันเลยค่ะ บ้าระห่ำของจริงค่ะสำหรับ TheChilde นะคะ เทพบุตรล่านรกค่ะ ก็ขอให้คะแนนไว้ที่ เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ ค่ะ แอคชั่นดูเดือด โหดดิบเถื่อนแถมตลกนิดๆ คิมซอนโฮโหมด dark โคตรหล่อกระชากใจสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับคิมซอนโฮนะคะ ก็อย่าลืมไปดูหนังเรื่องนี้นะคะ รับรองชอบแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ เราไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ